แค่ไหน ฟอร์เรนก็ฟอร์เรนเถอะ แต่แม่งโดนผม เอ็งรู้จัก TeeMe Offlane หรือเปล่า
Yeah, boy.
กูบอกเลยว่าใครที่ไม่เคยโดน TeeMe Offlane เนี่ยสะดุ้งทุกราย ดูอย่างฟอร์เรนตัวนี้เป็นต้น
สวัสดีครับ
มา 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 เอาลัดช็อต โดนกูไม่ดิ เชฟเฟรนบอกฮะกูโดนอะไรอ่ะ เฟรนยังงง กูเล่นแรกๆก็งงเหมือนกันมันตัวมันเก่งอะไรขนาดนั้น
อาจารย์ตัวเอง
เนี่ย มาดิมา มา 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 คือมึงร้องอะไม่แปลกเลย จริงที่มึงร้องอะไม่แปลกเลย เนี่ย ที่มึงร้องเนี่ย ไม่แปลกเลย จะไม่แปลกใจเลย ตดไปโดนเกือบตาย
Defeated an enemy.
ชื่อตัวแม่งเก่งจัด เจอฟลอเรนติโน่เหรอออกสะท้อนอะไรดีแล้วออกสะท้อนมาแหละ ไปแม่งล้ำมันก็โดน damage ตัวเองบ้าง ข้อเสียมันมีนะเห็นแม่งเก่งขนาดนี้ข้อเสียแม่งบานเลย ต้นเกมแม่งเก่งก็จริงอะ late game ก็เป็น sup อะ sup tank อะครับ อาจจะมีของหน่อยตรงที่ว่าเราเป็น offlane ไง
Dragon has been defeated. An ally has been defeated.
อยากโดนเปล่า อะไรอะไรอะไร ห้าวเหรอมึง ห้าวเหรอมึงมาดิกูกลัวมึงที่ไหนอะ ช่วยด้วย ทุบไปก่อนทุบไปก่อน กูไปแล้วเฮ้ย UA มันจะมาแซมแรมชัวร์ ถอยถอยเชี่ยตีมี่แม่งเก่งจัดเจียฟอร์เรนเกาหัวละ แรงสูงเล่นได้เลยนะครับเจ้าตีมี่เนี่ย
Our middle lane tower is under attack.
หยอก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 เพื่อน ทักทายบ้างมีทักทายบ้าง เราเดินแท็กเพื่อนให้มันเยอะที่สุดนะครับเพราะว่าเราบวกเงินนะเรามี passive ได้เงินเยอะขึ้นนะ ในแข่งใช่ปะไอเต่าเล่นตีมี่แพ้นะแต่มาร์คเล่นตีมี่ offlane ชนะมาตลอดเลย แทบทุกเกม ถ้าได้หยิบตีมี่คือ win ชนะอันนี้เราเคลียร์ไว้นะครับแพนด้าเติมแพนด้ากับคิกซี่เคลียร์กลางให้ละ บอกแล้วหรือว่าตัวผมว่าตัวมันต้องเป็น off แน่ๆแค่คุณยังไม่ชินกับ off แนวนี้ไงแต่ว่าเราแบบไม่ชินกับ off แนว tank sup เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย เอาเลยเอาเลยเลยเลย คิดไม่คิดว่าจะตายว่ะโทษที ไหน
Defeated.
ไป
Dodging is futile.
พุ่มตาย
Has been defeated. Onslaught. An ally has been defeated.
ข้างล่างโดนอะไร
Slayer Lane Tower is under attack. Enemy double kill. Enemy double kill.
ซอย มันซอยกู
Your tower has been destroyed.
ทีอะทีมแต่จะเรียกให้มาช่วยสักหน่อยตายฮาๆไปอีกแล้ว ยูเอยูเอมามามา อย่าเดินนำอย่าเดินนำนิ่งไว้นิ่งไว้
Holy Dragon has been defeated.
คลิกซิกเหรอได้คลิกซิกเจ็บอยู่ คลิกซิกเจ็บอยู่เว้ย
An enemy has been defeated.
โจ๊กเกิดโจ๊กเกิดเว้ยโจ๊กเกิดเว้ย
An ally has been defeated.
นี่แหละมันต้องกดล่วงหน้าแบบนี้แหละ
An enemy has been defeated.
มาหลอดช็อก ก็ไปอีกแล้ว
Enemy onslaught.
โอ้ย
Your tower has been destroyed.
โทษทีว่ะเขี่ยเพียนให้ไม่ทัน
Our base tower is under attack. Ultimate.
เคลียร์
Base is under attack. Your tower has been destroyed.
โอ้ย
Enemy bloodbath. Defeat.
กูท้อว่ะกูแพ้ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้คิดตีมีออมเลนเนี่ย แพ้แก ก็ ตีบี้ offlane น่ะก็มันเก่งอ่ะ ก็เก่งต้นเกมอ่ะท้ายเกมกลางเกม ไหนความเก่งมันวะ <laughs> ไหน ในความเก่งของมัน